จ้า วันนี้ตำมั่วอีกสักวันเนาะ พริกสิบห้าเม็ดเนาะวันนี้เนาะ เมื่อวานไม่ค่อยเผ็ดแปดเม็ดนั่นกำลังพอดีพอดีเนาะ วันนี้เพิ่มปูนะ เพิ่มพริก เพิ่มอ่า แหนมแหนมนะคะแหนมจากหลังจากทอดไข่แล้วนะ แล้วก็มีมะเขือ อ่ามะเขือเปรี้ยว แล้วก็ผักแพรวมะนาว แล้วก็หมูยอนะคะ แล้วก็ ใบชีฝรั่ง หมูยอจ้ะ แล้วก็ มะละกอนะคะ มาเลยจ้ะ ตำมั่วอีกสักวันหนึ่งมาดูตำมั่วกันค่ะ เริ่มลงมือเลยนะจ๊ะ วันนี้เรามาตำมั่วกันจ้า ตำมั่วกันจ้ะ อยากกินอะไรก็ใส่ลงไป อ่าพริกสิบห้าเม็ด สองสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า เกินเม็ดหนึ่งนะจ๊ะ พริกสิบห้าเม็ดกระเทียมสองกีบ ทำไมถึงสิบห้าเม็ดเพราะว่า เอ่อ เครื่องเขาเยอะเนาะ เครื่องเครื่องตำมั่วเยอะ เป็นอย่างคือสิบห้าเม็ด ไทยแคทแลดอีกแล้วค่ะเอาลนเม็ดหนึ่งจ้ะ เป็นอย่างคือสิบห้าเม็ดเพราะว่า อ่า ของหลายค่ะของของที่เอามาตำ หลายเนาะค่ะเนาะ ตำจังสี่เลยจ้า คือเกาค่ะ บ่มีผงชูรส มือว่านกับเมิดค่ะแซ่บมื้อนี้ ลองกินอีกมือหนึ่งจ้ะ อ่าบักนาวครึ่งซี่ อ่า อุ้ย นิ้วล็อกค่ะนิ้วล็อกนิ้วแม่โตล็อกค่ะ นิ้วโป้งนิ้วโป้ง <laughs> นิ้วโป้งล็อกค่ะบีบอิหยังกับบ่ค่อยมีแห้ง ขอโทษด้วยจ้า พริกนี่เลยจ้าสองอันเนาะค่ะเนาะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาล ย่างดีเนาะจ้ะ เป็น เป็นแม่ครัวที่ไม่ค่อยเตรียมอะไร อันนี้เลย น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ ปลาร้า น่านภาษาลาวภาษาไทยออกมาปลาร้าสามสามสามช้อนโต๊ะนะค่ะ เพราะว่าเครื่องเท่าหลายเนาะค่ะสองค่ะ สามค่ะ บักนาวแล้วเนาะบักเลนเด้บัดนี้เนาะจ้ะ อืมตามสไตล์คนบ้านๆเนาะจ้ะ อ่าบ้านเฮาก็สิ ซับบักเขือใส่นี่แหละค่ะ นี่เป็นประวัติการครั้งแรกเนาะค่ะที่ Madam Tu's ตำมั่วเขาเอื้นตำมั่วนะจ๊ะอ้าวลนแล้ว ตำมั่วค่ะมีดคมคมจ้ะ ตำมั่วของแม่ตู่บ่ต้อง ใส่ผงชูรสจ้ะ บักกอกบ่กล้าใส่เนาะค่ะเนาะเพราะว่า อ่าอหย่างล่ะ ไฟดับบักกอกเหี่ยวมาดมกินแล้วบ่ค่อยดีบ่เอาค่ะย่านเนาะเห็นข้าวแล้วย่านจ้ะ นี่เลยค่ะต้องแบบนี้เลยค่ะกินแบบนี้เลย กินหอมหวนเลยจ้ะ อุ้ย อืม แซ่บพอดีเลยจ้ะ แต่ว่าไอ้ เครื่องเข้าเฮาสิพ่อบอ เอานี่ใส่ค่ะ เอ่อ แหนมหมู เอ้ยหมูแหน แหนมจ้ะแหนมจ้ะ แหนมที่ทอดมื้อวานแล้วก็หมูย่อลงไปจ้ะ เฮาสิได้ซิมเบิ่งก่อนว่ามันเข้มข้นบ่เนาะจ้ะ ตำมั่วตำมั่วอยากกินอีหยังก็ใส่ลงไปจ้ะ นี่จ้ะ แซ่บบ่ อืม ยังเข้มข้นอยู่จ้ะ ใส่ ผักแพรวจ้ะ ผักแพรวลงไปจ้า ผักแพรวลงไป ไอหอมเปรย์จ้ะผักชีฝรั่งจ้ะลงไป พี่ตู่ซิมไปน้ำจ้ะเฮ็ดไอไปน้ำเพราะว่าย่านย่านมันเสียรสชาติเนาะ ย่านมันมันรสมันเปลี่ยนนี่ค่ะ ยั่วยั่วค่ะไม่ต้องตำแห้งค่ะเดี๋ยวมันสีแหลกเนาะจ้ะ จังสี่เลยจ้าอยากกินอยากกิน โอ้ย ไปซื้อเขาเขาก็ใส่หน่อยเดียวบ่แม่นหน่อยเดียวละค่ะตามสูตรเขาเนาะอีปูค่ะอีปูยักษ์ค่ะ อีปูยักษ์ซื้อมาโดนแล้วค่ะจ้ามันสิมีเนื้อบ่เนาะจ้ะ อีปูยักษ์นี่เฮาสิเอาไว้ตอนโรยหน้าเนาะคันเฮาตำไปเดี๋ยวมันสิ เดี๋ยวมันสิไอเขาเอิ้นว่าอหย่างเนาะ มันสิเละไปน้ำจ้ะ อีปูยักษ์จ้ะใส่อีปูไปน้ำจ้ะนี่ แซ่ฟีดไว้ตะโดนแล้วค่ะ จักสิกินน้ำใดเนาะเวลาเข้าไป นี่จ้ะ เดี๋ยวเฮาไว้ใส่ตอนเฮาตำแล้วจ้ะเอ้าลงไปอีหยังนะเนาะ อันนี้เฮาเอาออกค่ะเนี่ยเนี่ย เฮาเฮาบ่กินจ้ะ พี่ตูบ่กินเด้อจ้ะ อ่า เสร็จแล้วใส่บักฮุงบัดนี้เนาะ ใส่บักฮุงพี่ตูก็ค่อยสิซิมเบิงเนาะว่าเดี๋ยวมันสิเสียรสชาติซ้ำใส่ซ้ำนี่ละ เท่าใดบัดนี้ป้าโท อยากกินสิหากินใส่บัดนี้ ปาดปาดปาด อืมแซ่บแซ่บ ใส่บักฮุงพอดีแล้วค่ะ แต่ว่าบักฮุงมันหน่อย บักฮุงมันหน่อยจ้ะ บักฮุงมันหน่อยโพดเนาะแต่ว่าขันใส่หลายกว่านี้ รสชาติเปลี่ยนค่ะมันสิจืดเนาะ นี่เลยจ้ะ สามน้ำ ไอ้สามช้อนโต๊ะพ่อค่ะ ขอไอ้น้ำปลาดีจัก ซ้อนซ้อนโต๊ะหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเครื่องเท่าหลายจังวาน่ะล่ะ มีมีขนมจีนน้ำเด้อ อยาวาเด้อขนมจีนละกะ นี่ค่ะน้อยนึงเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาหอมย่างดีเสร็จแล้วจ้ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ยั่ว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  เออ แกะอีปูค่ะ เสียงดังก๊อบแก๊บนี่คืออีปู เนาะเอออีปู ใส่ลงไปเลย จ้ะ เหลือ เหลือบักฮุงตั้งหอบหนึ่งจ้ะเฮาบ่ใส่ค่ะเพราะว่ามันสิจืดไปเนาะ จึ๊บ แบ่ง บักฮุงออก เฮ็ดจังซี่เลยค่ะแซ่บๆเนาะค่ะเฮาเฮาใส่ไอ้เครื่องเท่าใดเฮาก็ต้องดู น้ำปลา น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าเอาอย่างดีเด้อจ้ะ น้ำปลาร้าเอาอย่างดีจ้ะ ไอ้มาเค็ดตอนแรงเพราะว่าบ่ต้องกินข้าวแรงจ้ะกินตำบักฮุงเนาะจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ พอแล้ว ปูจะตำหลายค่ะเดี๋ยวมันสีแหลกเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วตำมั่วค่ะเมื่อนี้ตำมั่ว พริกสิบห้าเม็ดเนาะจ้ะเนาะ ตำมั่วจ้านี่เลยจ้ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ นี่แหละค่ะอาหารแรง สลัด ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าสลัดเนาะ เฮาบ่สลัดค่ะเฮากินเต็มที่เลยจ้ะ อืม อาหารแรงพี่ตู่มื้อนี้เด้อจ้ะ กินอีหยังกับบ่ซวงคือกินตำบักหุ่งจ้า เสร็จแล้วจ้ะ อร่อยถึงใจ นี่เลยจ้ะ เนาะ นี่ ตำมั่ว อืม แซ่บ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  แซ่บอีหลีจ้ะ แซ่บต้องซีดปาก เสร็จแล้ว ขนมจีนค่ะ ขนมจีนจ้ะ ขนมจีนร้อนๆนะจ๊ะ บ่กินข้าวแรงแต่มีขนมจีนจ้ะนี่จ้ะ ขนมจีน แล้วก็อีหยังอีกบัดนี้ขนมจีนต้องอุ่นเด้อค่ะคันเฮา บ่แน่ใจว่ามันสิเสียเดี๋ยวท้องสิเสียนี่ค่ะ นี่จ้ะแล้วก็ แคบหมูจ้า อืม แคบหมูจ้ะ แคบหมูจ้า แคบหมูกรอบๆจ้ะหนังบ่หลายเนาะจ้ะ อีปูมีอีกโตนึงจ้ะ อีปูอีกโตนึงจ้า นี่เลยจ้ะ อ้าวซ่อนไปใส่ล่ะ เสร็จแล้วจ้ามาเลยจ้ะกินน้ำกันเด้อจ้าแซ่บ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  กินอะไร